ดิจิม่อนสีทองร่างสุดยอด อืม มันช่างเจิดจ้าซะเหลือเกิน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาเป็นประเด็น รีเควส ต่อกันนะครับสำหรับคลิปดิจิม่อนสีทองครับผมหลังจากที่ผมได้เห็นคอมเมนต์ของ part หนึ่งไปแล้ว ผมก็ปลาบปลื้มมากเลยว่าพี่ครับสีดำเสร็จแล้วสีทองแล้วสีขาวต่อไหมครับพี่เออผมก็ปลาบปลื้มนะครับที่อยากดูหลากสีกันแบบนี้นะซึ่งเท่าที่ผมดูนะครับสีขาวเนี่ยบอกได้ก่อนว่าน่าจะทำยากครับผม <laughs> ออกตัวไว้นะครับถ้าทำไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะครับแต่ก็จะพยายามนะแต่ part นี้มาจบสีทองกันดีกว่าครับซึ่งดิจิม่อนร่างสมบูรณ์แล้วก็ร่างสุดยอดสีทองในคลิปนี้นะครับที่จริงผมต้องใส่คำว่าร่างสมบูรณ์ด้วยว่าเพราะว่าร่างสมบูรณ์มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมใส่เข้ามาโดยที่ว่าดิจิม่อนที่ผมคัดมาในคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นดิจิม่อนที่มีความเป็นสีทองทุกคนต้องเข้าใจความเป็นสีทองกันก่อนเพื่อให้ท่านผู้ชมจะได้เสริมตัวที่มัน scope ถูกต้องได้นะครับในกรณีที่ผมตกหล่นตัวไหนไปสีทองกับสีเหลืองไม่เหมือนกันนะฮะตัวเธอก็คือว่าถ้าเป็นดิจิม่อนบางตัวอ่ะวอลเกรมอนอย่างเงี้ยวอลเกรมอนเกราะของเขาโดยองค์รวมเนี่ยนับว่าเป็นสีเหลืองนะครับอ่ะและทีนี้เกราะที่เป็นสีทองล่ะเราจะดูยังไงเอาง่ายๆเลยคือในโปรไฟล์ของมันตาม ดิจิมอน ดอท เน็ต เนี่ย keyword จะมีคำว่าเกราะสีทองไปเลยอ่ะอันนี้ตรงตัวอยู่แล้วนะครับมันก็เป็นดิจิมอนสีทองไปและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันโอบหุ้มไปด้วยโคลนดิจิซอยที่เป็นสีทองครับซึ่งโคลนดิจิซอยสีทองก็จะมีคุณสมบัติในการที่จะป้องกันการโจมตีได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นโคลนดิจิซอยที่มีความหนักหน่วงอยู่ในตัวของมันด้วยซึ่งวันนี้ผมคัดมาทั้งหมดเนี่ยแปดตัวนะแต่ว่าจะมีประเด็นแถมให้ด้วยนะครับก็ดูตาม chapter ได้นะครับว่าจะมีตัวอะไรบ้างสนใจตัวไหนดูตัวนั้นและในส่วนที่เป็นตัวแถมผมก็ได้ใส่เป็น time stamp ไว้แล้วนะครับผมถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยว่าจะมีดิจิมอนสีทองอะไรให้พูดคุยกันในคลิปนี้บ้างครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องพูดถึงดิจิมอนสีทองที่เรียกว่าเป็นต้นกำเนิดคนพ่อคนแม่เลยนะครับนั่นก็คือฟันลงม่อนนั่นเองครับฟันลงม่อนตัวนี้นะครับเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบสัตว์เทพประเภท No Data ครับผมก็คือไม่มีข้อมูลนะซึ่งดิจิมอนตัวนี้นะครับร่างกายของมันจะโอบหุ้มไปด้วยทองทั้งตัวเลยครับผมซึ่งทองที่อยู่กับตัวของฟันลงม่อนนะครับมันเป็นทองที่มีชื่อว่าแร่ฟันลงครับผมแร่ฟันลงก็คือเป็นตามชื่อของมันนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวของฟันลงม่อนตัวนี้การที่มันมีการโอบหุ้มแร่ฟันลงแร่ฟันลงเนี่ยจะถือว่าเป็นต้นกำเนิดของพวกโคลนดิจิซอยต่างๆนานาด้วยเพราะฉะนั้นใช้คำว่าโกดิจิซอยก็แตกสายมาจากแร่ฟันลงอันนี้อีกทีหนึ่งนั่นแหละครับแต่ทีนี้ด้วยกลไกของโลกดิจิตอลมันสามารถเอาไปปรับได้ไงว่าโคลนดิจิซอยถ้าเกิดว่าปรับเป็นสีนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติแบบไหนอ่ะแต่ว่าตรงนั้นเรายังไม่ลงรายละเอียดกันก็ให้เห็นว่าฟันลงม่อนเนี่ยเขาก็เหมือนเป็นหนึ่งในผู้ให้กำเนิดโคลนดิจิซอยได้เหมือนกันครับซึ่งร่างกายที่เต็มไปด้วยเกราะอันแข็งแกร่งของมันนี้นะครับอย่างที่หนึ่งเลยคือร่างกายของมันจะหนักมหาศาลมากๆนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยกายภายในของมันกลับมีแรงมหาศาลเช่นกันที่จะแบกรับความหนักอันนี้ไว้ได้ โดยที่ว่าตามประวัติของฟันลงม่อนจริงๆแล้วนะครับมันเป็นผู้นำของดิจิม่อนสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ซะด้วยนะครับมันก็เลยจะมีเป็นดิจิคอร์ทั้ง สิบสอง ลูกที่ล่องลอยอยู่ตามตัวของมันและด้วยความอวยเรื่องของพลังป้องกันที่สูงส่งของฟันลงม่อนนะครับก็บอกได้เลยว่ามันเป็นดิจิม่อนที่แทบจะไม่มีใครสร้างรอยแผลบนร่างกายของมันได้เลยครับแต่ตาม lore story แล้วมันก็มีจุดอ่อนอย่างหนึ่งคือมันโดนผนึกง่ายเหมือนกันนะครับผมประมาณว่าข้อมูลบอกไว้ว่าเนี่ยมันมีดิจิม่อนเทวดาตัวหนึ่งเคยผนึกฟันลงม่อนเอาไว้ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าก็น่าจะเป็นลูเจมอนนั่นแหละนะในส่วนของท่าไม้ตายของฟันลงม่อนนะครับท่าแรกมีชื่อว่าไทเคียวคุครับผมไทเคียวคุก็เป็นการพ่นพลังงานแห่งความมืดและแสงสว่างเข้าไปศัตรูที่โดนท่านี้ข้อมูลจะค่อยๆถูกย่อยสลายไปเรื่อยๆจนต้องสลายไปเหลือแต่ความว่างเปล่าส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งก็คือโอไคซึ่งเป็นการโจมตีด้วยพายุระดับภัยพิบัติใส่ศัตรูนั่นเองครับดิจิมอนตัวต่อมานะครับตัวนี้มีชื่อว่า อีจิสดราม่อนครับ อีจิสดราม่อนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบไซบอร์กประเภทวัคซีนซึ่งตัวนี้มันเป็นดิจิมอนไซบอร์กออกแนวทะเลครับผมอ่าก็คือใช้ชีวิตอยู่ในทะเลเป็นหลักว่ากันว่าเป็นดิจิมอนที่มีโอกาสได้เจอกับเพรชิโอมอนซึ่งเป็นดิจิมอนในใต้ท้องทะเลเหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับซึ่งร่างกายของมันก็จะมีการติดอาวุธหนักต่างๆนานาและจะมีการโอบหุ้มโลหะสีทองเอาไว้ซึ่งอันนี้ก็เป็นโกดิจิซอยชัดเจนครับผมข้อมูลเขาระบุไว้เนาะโดยดิจิมอนตัวนี้ตามข้อมูลแล้วนะครับเขาบอกว่าเป็นดิจิมอนที่ดีนะมันมีหน้าที่ในการที่จะกำจัดพวกสิ่งชั่วร้ายต่างๆนานานอกจากนั้นแล้วมันยังเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Crack Team ด้วยนะครับซึ่งพอบอกเป็นสมาชิกของ Crack Team ก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับว่า Crack Team เนี่ยจะเอาตัว Aegis Dramon ไปใช้ในทางที่ดีหรือเปล่านะซึ่งตัวของมันแม้ว่าจะเห็นอาวุธเยอะแยะมากมายก่ายกองขนาดนี้นะครับแต่ในฐานะที่เอาไปใช้เนี่ยก็คือมีการต่อสู้บ้างแต่ตัวของ Aegis Dramon ฝั่ง Crack Team เขาจะบอกว่าเป็นดิจิมอนที่เหมาะแก่การสอดแนมแล้วก็เก็บข้อมูลครับคือมันเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นบนฟ้าหรือใต้ทะเลอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ให้กับ Crack Team ได้โดยเวลาที่มันจะต่อสู้นะครับมันจะมีท่าไม้ตายอยู่ทั้งหมดสี่ท่าด้วยกันเลยท่าแรกเป็นการยิงกระสุนน้ำออกมาจากกระบอกปืนสองด้านที่เป็นลักษณะคล้ายๆแขนของมันนะครับท่าไม้ตายจะมีชื่อว่า Power Water ครับส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งนะครับจะใช้กระบอกปืนด้านบนยิง lock on ใส่อีกฝ่ายด้วย missile ท่าไม้ตายมีชื่อว่า Blaze Power และต่อมาก็คือการใช้ปากในการพ่นน้ำที่มีแรงดันสูงใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Terra Hydro Blaze ครับและท่าไม้ตายสุดท้ายเลยนะครับคือการยิง missile ออกจากทุกส่วนของร่างกายของมันซึ่ง missile ท่านี้นะครับจะมีชื่อว่า Shine Breaker ครับโดยอันนี้ใช้คำว่าเป็นท่าไม้ตายสุดยอดของ Aegis Dramon ก็ได้เพราะว่าตอนที่มันใช้งานนะครับท้องฟ้าจะเหมือนถูกคลุมไปด้วย missile ครับผมและ missile นั้นก็จะพุ่งถาโถมเข้าโจมตีศัตรูอย่างรุนแรงนั่นเองครับดิจิมอนตัวต่อมานะครับผมตัวนี้คือเครสการูรูมอนครับเครสการูรูมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบอัศวินสัตว์ป่าประเภท Data ครับซึ่งเจ้านี่นะครับเป็นร่างสุดยอดของสายวิวัฒนาการของการูรูมอนนะซึ่งไม่ใช่เป็นไอเมทัลการูรูมอนนะอันนี้คือแบบเป็นสายนักรบเลยซึ่งตัวของมันจะเป็นนักรบหมาป่าที่มีเกราะสีทองติดอยู่ตามตัวของมัน ซึ่งตัวนี้นะครับก็เป็นดิจิมอนที่ confirm ได้ว่ามันติดโกดิจิซอยนะครับแต่ตัวของเครสการูรูมอนตัวนี้บอกเลยว่าโกดิจิซอยของมันจะค่อนข้างมีความบางนิดนึงนะครับในความหมายคือว่าเพื่อให้มันสามารถเคลื่อนที่ในการต่อสู้ได้รวดเร็วครับซึ่งอาวุธหลักในการโจมตีของมันก็คือจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าน่าจะเป็นเงาใช่ไหมซึ่งเงาอันนี้ก็ใช้ต่อสู้ร่วมกับการที่ว่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วนอกจากนั้นแล้วระหว่างการต่อสู้มันยังสามารถป้องกันได้ด้วยเกราะที่แข็งแรงของมันด้วยครับก็ถือว่าเป็นดิจิมอนอีกหนึ่งตัวที่มีความแข็งแกร่งหลายๆด้านค่อนข้างสมดุลนั่นเองครับในส่วนท่าไม้ตายของเครสการูรูมอนก็จะมีทั้งหมดสามท่าครับท่าแรกเป็นการโจมตีด้วยอาวุธทื่อๆเลยซึ่งอาวุธของมันเนี่ยจะมีชื่อด้วยนะครับนั่นก็คือคมดาบจันทราอสูรทองคำครับหรืออีกท่าไม้ตายหนึ่งคือการม้วนอาวุธของมันพร้อมกับตัวของเครสการูรูมอนแล้วพุ่งโจมตีศัตรูในสภาพที่ตัวเองยังหมุนอยู่ท่าไม้ตายมีชื่อว่าแรงหมุนมหาสัตว์ป่าอสูรครับและท่าไม้ตายสุดท้ายเป็นการโจมตีด้วยน้ำแข็งที่ออกจากอาวุธของเครสการูรูมอนท่าไม้ตายจะมีชื่อว่าเขี้ยวจันทราน้ำแข็งพิฆาตครับและดิจิมอนตัวต่อมานะครับตัวนี้มีชื่อว่าโอเลกมอนครับผมโอเลกมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบสัตว์ทะเลประเภทวัคซีนนะครับซึ่งตัวของโอเลกมอนนะครับเป็นหนึ่งในดิจิมอนบิ๊กเดสตาร์ครับผมอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกตัวร้ายหนึ่งที่อยู่ในภาค Cross War นะแต่ก็เป็นตัวร้ายออกแนวกลับใจประมาณนั้นครับซึ่งตัวของมันนะครับเป็นดิจิมอนที่เป็นสัตว์น้ำนะครับผมอาศัยอยู่แบบว่าในน้ำเนี้ยได้อย่างสบายแต่ว่าด้วยความที่รูปทรงของมันนะครับจะดูมีความเป็นคล้ายๆแบบไวกิ้งเดินทางใช่ไหมมันก็จะมีการขึ้นเรือโดยสารแล้วก็จะมีดิจิมอนที่เป็นลูกน้องของมันเนี่ยคอยติดตามมานะครับโดยที่ตัวของมันเนี่ยเขาใช้คำว่ามันจะมีเกราะสีทองที่เป็นโลหะติดอยู่ตรงตัวของมันซึ่งอันนี้ confirm ว่าเป็นสีทองนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันไม่ใช่โกดิจิซอยแต่อย่างใดครับก็หมายความว่ามันก็จะมีพลังป้องกันที่ถ้าเทียบแล้วก็น้อยกว่าไอตัวที่ผมพูดมาเมื่อกี้ทั้งหมดเลยเพราะตัวนี้ถือว่าไม่ได้เป็นโคลนดิจิซอยอย่างที่ว่าไปนะครับโดยตาม lore story แล้วเจ้าโอเลกมอนจะเป็นดิจิมอนที่ชอบออกเดินทางเพื่อที่จะตามหาสมบัติครับโดยระหว่างการเดินทางนะครับมันก็จะมีภารกิจต่างๆนานามากมายแล้วในฐานะที่ว่าโอเลกมอนเป็นกัปตันเรืออย่างเงี้ยมันก็จะมีความเข้มงวดกับพวกลูกน้องของมันมากแต่ในทางกลับกันนะครับมันเป็นดิจิมอนที่ห่วงลูกน้องเป็นอย่างมากเลยนะเออคือแบบว่ามีจิตใจของความเป็นเพื่อนพ้องที่ดีว่างั้นเถอะนะและทีนี้ตัวโอเลกมอนก็จะมีอาวุธอยู่สองด้านที่มีชื่อว่า Dual Tomahawk ครับซึ่ง Dual Tomahawk นี้ก็สามารถใช้การโจมตีที่มีชื่อว่า Dual Tomahawk Boomerang ได้นั่นเองครับผมหรือถ้าไม่ปาเป็น Boomerang ก็ฟาดลงตรงหน้าเลยการใช้ Dual Tomahawk ฟาดใส่หน้าศัตรูจะมีชื่อว่า Viking Wave ครับผมและทีนี้ตัวโอเลกมอนจะมีการอธิบายไว้ด้วยนะครับว่ามันมีภูตประจำตัวของมันซึ่งภูตประจำตัวนั้นมีชื่อว่ายอมุนแกนแล้วก็ทรูธครับผมซึ่งโยมุนแกนกับทรูธก็จะมีการโจมตีสองรูปแบบของมันเลยครับถ้าเกิดว่าใช้ภูตโยมุนแกนในการโจมตีก็จะเป็นท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Age of Discovery โดยโยมุนแกนจะพาศัตรูที่โดนท่านี้ไปสุดขอบโลกครับผม <laughs> เป็นท่าไม้ตายที่แบบว่ามีความ abstract อยู่ประมาณหนึ่งนะส่วน Truth นะครับผมจะใช้ท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Dreams Come True ซึ่งคำอธิบายของท่าไม้ตายนี้ก็คือว่าตัวของทรูธจะทำทีเป็นเหมือนว่าทำให้ความปรารถนาของศัตรูกลายเป็นจริง แต่ระหว่างซึ่งแน่นอนว่าเป็นเรื่องหลอกลวงนะครับและระหว่างที่มีช่องว่างของการหลอกลวงนั้นตัวของทรูธก็จะโจมตีใส่ศัตรูอีกทีหนึ่งนั่นเองครับดิจิมอนตัวต่อมานะครับตัวนี้มีชื่อว่า Crossmon ครับผม Crossmon เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบนกยักษ์ประเภทวัคซีนครับซึ่งตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครเคยดูภาค reboot ก็จะเห็นมันนะครับซึ่งเท่าที่ผมดูข้อมูลนะเขาบอกว่าเป็นดิจิมอนหนึ่งในตัวที่มีการเอามาประกวดดิจิมอน contest ครับผมคืออารมณ์ประมาณว่าแฟนๆเป็นคนคิดภาพดีไซน์อะไรแบบนี้นะครับก็กลายเป็นคอสมอนตัวนี้แล้วก็ได้เอามาลงเป็นแบบว่า official ของอนิเมะซะด้วยโคตรเท่เลยนะครับซึ่งตัวของมันนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นนกยักษ์ขนาดใหญ่แล้วก็มีเกราะที่เป็นโคลนดิจิซอยสีทองหุ้มอยู่กับตัวมันซึ่งเกราะสีทองของครอสมอนตัวนี้นะครับผมสามารถสะท้อนการโจมตีกลับไปได้ทุกรูปแบบโดยที่ว่าครอสมอนตัวนี้นะครับถ้าเอาตามสายวิวัฒนาการจริงเนี่ยข้อมูลจะบอกว่าวิวัฒนาการมาจากแพรอตมอนนั่นเองครับซึ่งแพรอตมอนก็จะเป็นเจ้าดิจิมอนนกยักษ์ใช่ไหมเหมือนกันนะครับเออตัวเขียวๆแล้วก็กลายเป็นร่างสุดยอดที่เป็นตัวนี้หน้าที่จริงๆของครอสมอนนะครับคือการกำจัดข้อมูลที่มีความผิดปกติใน Digital World ครับก็อารมณ์ออกเป็นคล้ายๆยามรักษาการนะนะท่าไม้ตายของเจ้านี่จะมีสองท่านะครับท่าแรกมีชื่อว่าไคเซอร์ฟีนิกซ์ครับไคเซอร์ฟีนิกซ์ก็จะเป็นการใช้เกราะสีทองที่มีความแข็งอันมหาศาลนี้ในการพุ่งเข้าโจมตีศัตรูอย่างรุนแรงและอีกท่าหนึ่งนะครับคือการยิงลำแสงสีขาวโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Mystic Break ซึ่งท่านี้นะครับเมื่อโดนศัตรูไปร่างกายของศัตรูจะกลายเป็นเถ้าถ่านได้เลยทีเดียวเชียวดิจิมอนตัวต่อมาคือเมทัลซีดรามอนครับผมเมทัลซีดรามอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบไซบอร์กประเภท Data นะครับซึ่งเจ้านี่เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าตอนแรกไม่คิดว่ามันจะติดมานะครับนี่เออแต่ว่าดูไปดูมาแล้วนะครับมันก็เป็นดิจิมอนที่ออกเป็นสีทองจริงๆแต่ว่าถ้าเป็นสีทองธรรมดาหรือแบบตีความเป็นสีเหลืองได้อย่างเงี้ยผมก็คงไม่ใส่เข้ามานะครับแต่ข้อมูลเขาบอกว่าร่างกายของเมทัลซีดรามอนจะประกอบไปด้วยโคลนดิจิซอยที่เป็นสีทองทั่วร่างของมันครับก็คือจะมีเป็นแบบว่าส่วนสีเทาๆซึ่งอันนั้นก็คือเป็นโคลนดิจิซอยเหมือนกันนะแต่ทีนี้เนี่ยครับส่วนสีทองก็จะเป็นส่วนเสริมพลังป้องกันของมันซึ่งกลายเป็นว่ามันคือดิจิมอนที่มีร่างเป็น full metal body เลยโดยที่ตัวของมันสามารถที่จะเคลื่อนที่ในน้ำได้อย่างรวดเร็วมากแต่ทีนี้ต้องใช้คำว่ามันควรจะเร็วได้กว่านี้ถ้าไม่ติดเรื่องของการที่ว่ามันติดเกราะครับผมแต่การที่เมทัลซีดรามอนมันติดเกราะเอาไว้อย่างเงี้ยก็ทำให้มันกลายเป็นดิจิมอนที่แทบไม่มีใครทำอะไรมันได้ในทะเลเลยนั่นเองครับก็เรียกว่าเป็นการแลกได้แบบคุ้มเสียนั่นเองนะท่าไม้ตายของเมทัลซีดรามอนจะมีชื่อว่า Ultimate Stream เป็นการยิงลำแสงทำลายล้างโจมตีใส่ศัตรูนั่นเองครับและดิจิมอนตัวต่อมานะครับตัวนี้คือโอเมก้าเชามอนครับผมโอเมก้าเชามอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบมนุษย์มังกรประเภท Data ครับซึ่งเจ้านี่ก็เป็นหนึ่งในสายวิวัฒนาการของเชามอนโดยที่โอเมก้าเชามอนเนี่ยจะเป็นดิจิมอนที่ได้รับพลังของโอเมกามอนซึ่งไม่ใช่พลังธรรมดาซะด้วยนะครับเป็นพลังระดับโอเมก้าอินฟอร์สอ่าซึ่งพลังโอเมก้าอินฟอร์สเนี่ยเป็นพลังเฉพาะตัวของโอเมกามอนที่มีการส่งต่อมาให้เชามอนแล้วมันก็วิวัฒนาการข้ามมาเป็นดิจิมอนที่แข็งแกร่งได้ขนาดนี้ ซึ่งคำอธิบายร่างกายของตัวโอเมก้าชาวมอนก็ดีมากนะเขาบอกว่ามันมีการอ้างอิงจากตัวของโอเมกามอนเลยครับร่างกายของเขาก็เลยจะดูแบบมีความแบบมีส่วนแหลมส่วนงอกอะไรพวกนี้ที่มันดูแบบว่าเฉียบๆคมๆอะไรพวกนี้ไปนะครับโดยที่ตัวของโอเมก้าชาวมอนเนี่ยเนื่องจากว่ามันได้พลังของโอเมก้าอินฟอร์สมาแม้จะไม่สมบูรณ์แบบเท่ากับของโอเมกามอนนะแต่ทีนี้มันก็สามารถเอามาใช้ได้ซึ่งพลังโอเมก้าอินฟอร์สนะครับก็อธิบายตรงนี้ว่ามันคือพลังของการที่โอเมกามอนนั้นสามารถที่จะเห็นการเคลื่อนที่ของศัตรูล่วงหน้าหนึ่งจังหวะครับผมหมายความว่าเขาสามารถคาดการณ์หลบการโจมตีหรือจะโจมตีได้อย่างแม่นยำอย่างเงี้ยสามารถทำได้หมดเลยซึ่งโอเมก้าชาวมอนก็ทำได้เช่นกันนะครับซึ่งนอกจากร่างกายที่จะมีความละม้ายคล้ายกับโอเมกามอนจากทรงนู่นทรงนี่ที่ผมบอกไปแต่ข้อมูลเขาก็จะบอกไว้ชัดเจนว่าโอเมก้าชาวมอนนั้นมีร่างกายที่เปล่งแสงเป็นสีทองครับผมอ่าชัดเจนว่าเอามาใส่ในคลิปนี้ได้โดยไม่มีข้อกังขาครับในส่วนรูปแบบการโจมตีของโอเมก้าชาวมอนก็จะมีถึงห้าท่าไม้ตายกันเลยทีเดียวเชียวครับท่าแรกคือ Hard Rock Damacy นะครับผมเป็นการใช้กำปั้นโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งท่าไม้ตายต่อมาคือการยิงกระสุนพลังไฟโจมตีใส่ศัตรูอย่างต่อเนื่องท่าไม้ตายมีชื่อว่า Heavy Metal Vulcan ครับและท่าไม้ตายต่อมาคือการชาร์จพลังที่หัวของมันเป็นตัว V นั่นนะชาร์จพลังเสร็จแล้วพุ่งเข้าโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Victory Banking ครับและท่าต่อมาท่าที่สี่ของโอเมก้าชาวมอนคือใช้ขาของมันเตะโจมตีใส่ศัตรูซึ่งแรงเตะนั้นจะมีลักษณะเป็นคมดาบกันเลยทีเดียวเชียวท่าไม้ตายมีชื่อว่า Beat Slash ครับและท่าไม้ตายสุดท้ายคือการรวบรวมพลังโอเมก้าอินฟอร์สทั้งหมดของร่างกายของมันกลายเป็นพลังงานออร่ามหาศาลยิงโจมตีใส่ศัตรูได้ท่าไม้ตายมีชื่อว่าโอเมก้าเดอะฟิวชั่นครับทีนี้ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือซีเกรมอนครับผมซีเกรมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบไซบอร์กประเภทไวรัสครับซึ่งเจ้านี่นะครับผมมันก็เป็นดิจิมอนที่มีการวิวัฒนาการต่อมาจากเมทัลเกรมอนในสายของ Cross War นะครับตัวของซีเกรมอนเนี่ยข้อมูลบอกไว้ว่ามันคือดิจิมอนในตำนานที่มีการใส่โคนดิจิซอยที่เป็นสีทองโอบหุ้มอยู่ตามตัวของมันนอกจากนั้นแล้วมันยังมีความสามารถในการต่อสู้ได้ดีในทุกรูปแบบเลยซึ่งถ้าเราสังเกตแล้วนะครับผมร่างกายที่เป็นโกลดิจิซอยของมันก็ทำให้มันมีพลังป้องกันที่สูงนอกจากนั้นแล้วมันยังมีร่างกายที่เป็นส่วนปืนอยู่มือขวาส่วนแบบ Trident Arm อย่างเงี้ยอยู่มือซ้ายของมันนะครับนอกจากนั้นแล้วความสามารถในการยิงพลังงานโจมตีจากปากมันก็สามารถทำได้ซึ่งเจ้าซีเกรมอนนี้ก็ไม่น้อยหน้ากันเลยนะครับผมมันจะมีท่าไม้ตายโจมตีถึงห้าท่าท่าไม้ตายแรกมีชื่อว่า Seek Flame ครับซึ่ง Seek Flame ก็พ่นไฟโจมตีใส่ศัตรูครับง่ายๆแบบนี้เลยส่วนท่าไม้ตายที่สองนะครับผมใช้มือขวายิงปืนโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Plasma Railgun ครับส่วนท่าไม้ตายต่อมาคือ Trident Fang ครับผม Trident Fang ก็เป็นการใช้ส่วนกรงเล็บของมันนั่นแหละครับในการโจมตีศัตรูในระยะประชิดซึ่งศัตรูที่โดนการโจมตีในเชิงกายภาพแบบนี้ของซีเกมอนเข้าไปก็จะได้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับและท่าไม้ตายต่อมา Destroy Smasher ครับซึ่ง Destroy Smasher ก็เป็นการเอาร่างกายของซีเกรมอนพุ่งเข้าประชิดศัตรูแล้วก็โจมตีศัตรูในระยะประชิดเหมือนกันครับและท่าไม้ตายสุดท้ายของมันคือการรวบรวมพลังทั้งหมดของซีเกรมอนคล้ายๆโอเมก้าเดอะฟิวชั่นของโอเมก้าชาวมอนเมื่อกี้แหละครับรวบรวมพลังงานทั้งหมดแล้วก็ยิงเข้าโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Final Strike นั่นเองครับก็จะหมดไปกับดิจิม่อนแปดตัวนะครับทีนี้ผมมีแถมให้ในช่วงสุดท้ายนะครับซึ่งถือว่าเป็นช่วงแถมผมก็จะพูดถึงตัวที่พอจะเข้าเขาแล้วก็อาจจะเสริมข้อมูลให้บางตัวแต่จะไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดแบบแบบไอตัวที่ผ่านมานะครับก็คือง่ายๆเลยอย่างแรกนะครับคือซีเกรมอนกับโอเมก้าชาวมอนเนี่ยเขาสามารถมาดิจิครอสรวมร่างกันได้กลายเป็นชาวมอน Double Cross นะครับซึ่งอันนั้นก็คือจะมีแบบเกราะสีทองเหมือนกันและทีนี้เนี่ยไอตัวเนี้ยมันก็สามารถต่อยอดไปเป็นพวกแบบว่าชาวมอน Cross Seven ได้ซึ่งการเป็นชาวมอน Cross Seven ทั้งหมดนะครับมันจะมีการอธิบายว่าตัวของมันมี Gold Digizoid ประกอบตามตัวของมันครับและยิ่งเป็นไอร่างสุดยอดของมัน Cross Seven Superior Mode นะครับอันนี้คือที่สุดแล้วนะครับผมสีทองทั้งตัวแน่ๆนะแม้ว่าจะเกิดจากการรวมร่างกับดิจิมอนทั้ง Digital World ก็ตามครับนอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมีเป็นตัวจากคลิปที่แล้วนั่นก็คือ Magnamon X Antibody นะครับแล้วก็ Rapidmon X Antibody ด้วยซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยพอได้รับ X Antibody เข้าไปข้อมูลจะถูกบันทึกว่ามันเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดกันเลยนะเพราะว่าตอนที่ผมทำของ part ร่าง Armor ไปเนี่ยทุกคนน่าจะได้ฟังกันแล้วว่ามันเป็นดิจิมอนที่มีสเกลพลังระดับเทียบเท่ากับพวกร่างสุดยอดซึ่งการที่มันได้รับ X Antibody เข้าไปมันก็แข็งแกร่งเหนือไปกว่านั้นได้อีกทีนึงครับและแถมให้อีกตัวหนึ่งเลยนะครับก็คือ Giga Seadramon ก็เป็น Metal Seadramon ที่ได้รับ X Antibody ไปเหมือนกันครับข้อมูลก็บอกไว้ง่ายๆนะครับว่ามันจะมีเกราะที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นแต่ทีนี้มันจะสามารถว่ายน้ำได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็น Metal Seadramon เวอร์ชันอัปเกรดเหมือนกับไอ้สองตัวเมื่อกี้แล้วก็เหมือนกับชาวมอนที่เป็น Cross Seven Superior Mode ได้นั่นเองครับ ก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับดิจิม่อนสีทองที่ผมได้หยิบยกมาพูดคุยให้กับท่านผู้ชมฟังในคลิปนี้ครับก็จะเป็นร่างสมบูรณ์มีตัวเดียวใช่ไหมแล้วก็มีร่างสุดยอดที่เหลือกันถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมยังนึกออกอีกว่ามีดิจิม่อนที่เป็นร่างสีทองตัวไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์เพิ่มเติมกันมาได้นะเพราะที่จริงตอนทำคลิปนี้ผมก็พยายามไล่ดูทุกตัวไปเนาะเออไอตัวที่เป็นสีเหลืองเนี่ยผมตัดทิ้งอย่างที่บอกตอนต้นคลิปนะครับแล้วก็ตัวที่ไม่ได้มีคำว่าโคลนดิจิซอยไม่ได้มีเกราะทองอะไรแบบเนี้ยผมก็ตัดทิ้งไปเช่นกันนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้แหละถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะและถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ